เออเหลือไง
เออยากตัวนะ
พี่น้องเห็น ได้ดอกหนึ่ง
ได้ดอกเดียวอุ้ย นี่ก็
มาเลย
ใหญ่เร็วค่ะ ไอ้ขาวเด้อจ้ะ
ไปหมกก็ได้ไปแกงก็ได้
ผัด
ชุบแป้งทอดก็ได้มันปู
ผัดน้ำมันหอยเพิ่นว่า
ผัดน้ำมันหอย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจอกันที่เก่าด้วยครับมื้อนี้ เจอกันบนดอยที่เก่าพี่น้องพิกัดเก่าพิกัดเดิมอำเภอเมลาน้อยเนาะจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผม
จ้า จ้ะ
เข้าป่าเห็ดที่เก่าด้วยครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาเชียร์กันพี่น้องมาชมมันมาเชียร์มาชมกัน ว่าสิมานคือที่ผ่านๆมาบ่ช่วงนี้ก็จะเป็นเห็ดร่วมเนาะสกิมเนาะ
ค่ะเฮ็ดรวม
เป็นเห็ดร่วมเห็ดทั่วไปด้วยครับผมเห็ดละโงกเพิ่นก็ยังบ่ทันออกเนาะเพราะว่าปีที่แล้วที่ขึ้นมากอะเดือนนี้ครับผมนี่เดือนนี้แหละ ที่เขาขึ้นมาเนาะเริ่มเก็บเห็ดกันหลายๆอ่ะสกิมบอกอย่างกะบอกมา
กลับมาลุ้นมาชมนำกันค่ะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะมื้อนี้มาย่างป่าขึ้นดอยนำสาวจิ๋มมาเฉิดค่ะพี่น้อง
ครับผม
ไปพี่น้องไปลุยกันค่ะ
ครับผมลุยกันเลยครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดเข้าชมด้วยครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับผมไปลุยกันครับ ขึ้นดอยทุกมือพี่น้องออกกำลังกายด้วยครับ ได้ออกกำลังทุกมือเสมอพี่น้องย่างขึ้นย่างลงนี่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  นี่เห็นบ่ เห็นแล้ว เห็นหน้าเลย
จุ่มเฮ็ดนั่น
จุ่มใหญ่ๆเลย
ใหญ่คักเนาะ
พี่น้องลุ้นกันยาวๆครับผม เดินป่าเดินดอยนำกัน ออกกำลังกายไปในตัวได้เที่ยวไปพร้อมพี่น้อง ไข่บาน
ไข่ขาวด้วยจ้ะ
ขาว
จุ่มก็
จุ่มงามเลย
นี่ดอก ข้างเลย
ข้างทางเห็ดไข่ข้างทาง
อู้ตัวนี้แม่ ไห ไหขาเพิ่น อู้ดัน
ขาอยู่ในในดันดินขึ้นมาป๊าด
เออดันจนแตก เออขาแม่ ดันดินขึ้นเนาะ อู้
ขาบอกยางยาว
ขาอยู่เลิกหัก
ละโงกบาน กำลังมีละโงกบานเกิดแล้ว
กำลังบาน
กำลังบาน
น่าเลยค่ะ
น่าเลยช่วงนี้ก็เก็บเห็ดดินเห็ดร่วมไปก่อนเด้อครับ
ดอกแหล่ของเฮา
เขาเปล่งพี่น้อง จุ่มงามๆเลยครับ สองจุ่ม
ตัวแดง
จูงงาม สองดอก
ถูก
ฝนตกทุกมือเด้อพี่น้องนี่
อืมเถอะ
มื้อเช้าตอนเรามาเนี่ยก็ตก แต่มันตกไปปล่อยตกดินลิ้น
ตัวบัวแห้งเนาะ
ตกบ่แห้ง
หัวหอ ละงูกสมเด้อค่ะ
ว่านกันยางมาเมื่อนี้บานเสยเนาะ
ว่านย่างมายังบ่เห็นเพิ่นเนาะ
เห็ดไข่
อู้จูบหน่อยเพิ่นก็มี
เนาะ จุ่มหน่อยกัน
ว่าหลายดอกตัวนี้
หลายดอกอยู่ เมื่อวานมากอะบ่เห็นเลยเนาะ
เห็ดไข่ขาวเด้อค่ะ
กำลังขึ้นจากดินนี่
อืมกำลังดันดินขึ้นเนาะ
เห็ดไข่ก็ใหญ่ๆจากดินมาเลยครับ อืม นี่ครับ ไฟหัว ไฟตีนงัวเหยียบ
ไม่งัวเพิ่นเหยียบ
ตีนหนึ่ง
จุ่มหน่อยค่ะ
เอาเลย ไม่ได้น้อยแห้งดอกพอดีพองาม แค่มือเดียวเนาะใหญ่ขึ้นมาเลย
ใหญ่เร็วค่ะ มื้อวานเฮาก็มาเก็บเด้อค่ะบ่นี้
เนี่ยเมื่อวานก็มา
แต่บ่เห็นเพิ่นเนาะ
บ่เห็นจักดอก
แม่งแท้เด้
ได้แต่หัว นี่แหละเขาจะขึ้นมาสีเลย งก แล้วงกเหลือง
กำลังอันนี้
กำลังเป็นสัญญาณที่ดีป่ะ
กำลังโผล่
<laughs> อดเอากันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
คือมันทันออกหลายเนาะ
ว่านออกลาย ยามลายก็เก็บจนมือเป็นระวิ่งเลยพี่น้อง เบิ่งจนตาเปียกตาแฉะเนาะ ยามนี้ก็ค่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆกินไปนำเบิ่งไปนำกินหมากไปนำพี่น้อง
กอแดง
โกแดง พอได้เก็บอยู่เด้อพี่น้องเรื่อยๆครับผม เอ้ยเหลือไง
เหลือยากเพิ่น
พี่น้องเห็นเห็นเห็ดไข่สำใดกับสำนั่นล่ะพี่น้องซ้ำกันเลย
ดอกนี้จุ่ม ใหญ่แห้งเนาะ
ดอกนึง
พันใหญ่เด้อค่ะพี่น้องโอ้ยงัดก็สิบ่ขึ้น
ดอกนี้ห้อยแมงแท้ที่น้อยเหลือแต่ เหลือแต่สาก ดอกนี้ได้บ่
จุ่มเพิ่นน่ะ
ดอกนี้ได้อยู่ดอก
ดอกใหญ่ดีเด้อค่ะ
แมงเกือบกิน เห็ดเขาบ่หลายเนาะแมงเขาก็เลยอันนี้เนาะ ถ้าเห็ดออกทั่วดอยเขาบอกกินหรอก เขาสิคานกิน
กินบ่ทัน
กินบ่ทัน อุ้ยเห็ดไข่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไหน
<laughs>
เอาได้บ่ล่ะ
ได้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 เอ้า เอาจูมกันนี่ เมื่อวานบ่ได้หยังมานี่นะ
ว้ายังขึ้นเทิงตัว
ยังคือขึ้นล่า
อุ้ยขึ้นลาดเต็มเลย
ตัวนี้บ่ได้เลย
เอาบ่ได้ขึ้นล่า
เนาะเปื่อยก็ได้
นี่ก็ขึ้นล่า
พี่
เสียดายเนาะ
เสียดายเมื่อวานเฮาย่างขึ้นเทิง้
โอ ย ขึ้นล่าล่ะพี่น้องไว้เป็นเชื้อไป
ทั้งลุมไปเลย
ลุมได้
ขึ้นล่านี่นี่เยอะ
ว่านกันมาเฮา
เมื่อวานเฮากับบ่ย่างมัน ถ้าพยางไปทางอื่น ถ้าพยางอ่อนไปอื่น ได้อยู่พอกี่ดอกเองได้อยู่สองดอก เฮ็ดสี่ห้าดอกได้สองดอก
ที่นี่ก็เน่าแล้ว
โอเค
ก็ออกน้ำทางเลยเนาะ
แม่น อันนี้ก็บ่ได้
บ่ได้
เสียดายเมื่อวานเขาจะได้จังผาด เนาะ ผาดเสย เบิดจ่อย ไปทางไหม ดอกหนึ่ง ได้แต่แท้ ถ้อยเขาเน่าไหมเนาะมาละ กูจูกิจีอยู่ ขาบักไง
หาย
หายก็เห็ดไข่ กูละ นี่จุ่ม
ขาเพิ่นอยู่ลึกค่ะ
แม่นอยู่ลึก
ก็แดงเด้อจ้ะ
ขาเขาใหญ่ขาอยู่ลึก ขายาวเนาะ
ห้อยเพิ่นเน่ากันหลาย เออค่ะ
เห็ดไข่
โอ้
โอ้
<laughs> แม่งยังไปจังสิ
นี่จอก จอทางในครับ
แม่งเจาะเหินเนาะ
ได้ดอกหนึ่ง
ได้ดอกเดียวอุ้ยขา ไข่ออกน้ำ
ข้างทาง
ข้างทางเด้อจ้ะนี่ นี่ดอกนึง อุ้ยกำลังบาน เอาได้แล้ว แม่งแทะเอาบ่ได้
ต้มไปนี่เรื่องงามเลย
ดอกอ่อนเพิ่น เห็ดมันปูเด้อจ้ะพี่น้อง มันปูใหญ่เนาะ
ไปหมกก็ได้ไปแกงก็ได้
ผัด
ชุบแป้งทอดก็ได้มันปู
ผัดน้ำมันหอยเพิ่นว่า
ผัดน้ำมันหอย
จุ่มให้กับแป้งเด้อค่ะ แป้งดอกใหญ่เนาะ ดอกใหญ่ดอกหนาค่ะพี่น้อง อู้เฮ็ดผึ่งตัว
เพื่อเขา
เพิ่งเข้า
ต้นนี้หนานวลเด้อครับผม
หนานวลหนาเหลเนาะค่ะ เพิ่นบ่เหลแห้ง นี่จุ่มสองจุ่ม ขายาวดีค่ะ ถึกฝนเนาะ
แม่นฝนตกกระดินกระเด็นใส่ตาบ นี่มือละดอกอีหลีพี่น้องเห็ดบวกดึงขึ้นดึงขึ้นอืบผู้ละ
พอปุ่นเลยเนาะ
เอาปน มือละดอกมือละดอก
เห็ดปวกตาบ ปวกตาบเนาะค่ะ หนาแหล่ค่ะ เห็ดไข่เนาะค่ะ
ฝนตกเด้อค่ะเฮากับสิพากันกลับบ้านเด้อพี่น้องออกจากป่ามาแล้วค่ะ ฝนแห้งเติบเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงาน เฮาอยู่ศาลาค่ะเดี๋ยวไปปิดคลิปอยู่ศาลาเนาะข้างทางค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวผักสลาข้างทางกันพี่น้องฝนตกแห้งครับมื้อนี้ มื้อนี้ฝน มื้อนี้ฝนอีหลีเนาะม่วนเนาะ ซึ่งมื้อฝนเล่นๆเด้ มนต์เสน่ห์
หนาว
เอ้ยหนาวพี่น้องฝน ฝนตกอยู่นี่หนาวด้วยครับนี่เบิ่งละ ทางไปมีแต่เป็นน้ำหมอกนะพี่น้อง
เมื่อวานจะไปต่อเนาะแต่ก็
มาสิไปต่อคือสิบ่ได้ไปดอกเพราะว่าฝนแห้ง
บ่ได้ไปแล้วค่ะ เพราะว่าฝนตกแล้วก็สิลงเมื่อล่ะค่ะ
หนทางไปครับค่อนข้างอันตรายนะครับเพราะว่าเป็นเป็นทางดินนะพี่น้องทางดินเขาลื่น เบิ่งพี่น้องฝน เป็นหมอก เออ ถ้าฝนตกแค่นี้สิเป็นแบบนี้นะครับสิเป็นไอหมอกที่แนมสิบ่เห็นทางเลย บรรยากาศเพิ่น นี่ครับเฮ็ดเฮาก็ได้อยู่ ก็เป็นเฮ็ดรวมคือเก่าเด้อครับมื้อนี้
เฮ็ดนาแลเฮ็ดไข่เนาะ
แม่นครับเฮ็ดนาเลเฮ็ดตะไคร้ เฮ็ดละโงกเป็นหมู่ก็มื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นล่ะพี่น้อง
<laughs>
<laughs> นี่ของมนต์เสน่ห์มันก็ได้เฮ็ดงามๆคือเก่าพี่น้อง แดงเต็มดอยคือเก่า งามๆ <laughs> พอเราเฮ้ๆๆๆ <laughs> ถึกใจ หนาวเศร้าเมื่อยก่อนจังเดี๋ยวเฮาก็สิ กลับเฮือนเลยเนาะ
จ้า
กลับห้องพักพี่น้องบ่ได้กลับเฮือนหรอกกลับห้องพักเฮา ไปเดี๋ยวลาพี่ลาน้องหม้องนี้แล้วเนาะครับผมขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับผมขอบคุณที่คอมเมนต์มาเล่นนำกันเนาะ
จ้า
ไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
เอ อไหวงามๆได้ไหม